Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับ map Steal a Brainrot กันอีกเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้หาตัวใหม่ๆเลย เพราะว่าตอนนี้คือแบบความว่า secret นะมันหายากมากจริง ๆนะคะ เราก็ขโมยไม่ได้เลยนะทุกคนดูดิ โอ้โห เว้นว่างกันแบบดำเป็นปื้อเลย เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะพยายามตามหาตัว rare กันถ้า secret ไม่มีก็ไปหา Brainrot God เอาแล้วกันนะคะ ทุกคนจะพยายามขโมยมาให้ได้ละกัน เอาล่ะค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมามันกัน แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะได้ดูกันนั้น เกมนี้นะคะชื่อว่า Steal a Brainrot มันเป็นเกมขโมย Brainrot เพราะฉะนั้นมันคือการขโมยนะคะ ถ้าเราไม่ขโมยเขาเขาก็ขโมยเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นงดแล้วก็ขออนุญาตเลี่ยงการดราม่าด้วยนะคะ ไม่ต้องมาว่ากันว่าแบบเฮ้ยพี่ไปทำของเขาทำไมเขาบอกเขาทำไมไม่เอานะคะ ทุกคนเพราะว่าเกมมันให้เล่นแบบนี้นะคะไป่ะเราลุยกันเลยดีกว่าวู้จ้าเอ๋เรามาห้องแรกนะคะ มีจิงโจ้อุ้ยจิงโจ้น้อยมันน่ารักจังเลยอะอยากได้อะเอาดีกว่าแล้วบ้านเราอยู่ไกลด้วยไงประเด็นแล้วบ้านเขาก็คือแบบ ไม่ไม่โป่งไม่ปิดเลยเหรอบ้านอะเอาขโมยนะงั้นน่ะวิยาฮ
อุ้ยแล้วไม่มีสปรินต์พอูดี
ใช่สปินมาพอดีเอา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 มีคนมีคนจะตีแจงแจงจะได้ไหมจิงโจ้ตัวนี้แจงจะได้ไหมฮึบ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 โดดโดดโดดมาโดดมาเข้าบ้านอ้าวไม่ใช่บ้านเราบ้านเราอยู่นู่นเอาเราเลยบ้านทำไมไม่จำบ้านตัวเองฮึบฮึบอ่าทางสะดวกค่ะเราได้มาแล้วค่ะน้องจิงโจ้ตัวนี้จะยังไม่เคยได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเปิดสมุดของเรานั่นเองนะคะรู้สึกเจ้าของบ้านเขาจะไม่สนด้วยว่าเราจะขโมยหรือไม่ขโมยของเขานะคะเดี๋ยวเราไปสปริงกันก่อนนะคะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้ตัวโอคาเลโลโอคาร่าหรือเปล่าไปแจงไม่เคยมีดวงกับอะไรแบบนี้อยู่แหละนั่นไงก็บอกแล้วไง สองร้อยห้าสิบ เค เท่านั้นนะคะบ้านหลังนั้นปังว่ะมี secret ด้วยว้าวแจงอยากได้อันนั้นน่ะแจงหายตัวก่อนให้ตัวนี่เราจะเข้าไปเอาหูบ้านหลังนี้ secret ทั้งหลังเลยเราต้องการมันอ้าวออกเฉยเอาอีกแล้วเนี่ยพอ secret มาปุ๊บออก secret มาปุ๊บออกแล้วเมื่อไหร่ชาตินี้มันจะได้ฮะมันจะขโมยได้ตอนไหนโอ้อยากได้อ่ะ secret อ่ะไม่มาหาเราเลยหรอเนี่ยพี่บ้านเนี้ยอ่ะพี่หลามตัวนึงอุดินจุนตัวนึงถ้าสมมติว่าเราวางกับดักไว้ตรงนี้ปังให้ตัวแป๊บนึงนี่นี่เรายืนตรงนี้เรายืนตรงนี้ยืนบนกับดักตัวเองแล้วหายตัวไว้ทุกคนดูสี่สิบสองวินะคะเดี๋ยวเราจะ swap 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 ขโมยปุ๊บวิ่งปั๊บไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะทุกคนรอบนี้อยู่คนเดียวด้วยเพราะว่าพี่รันแบบอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะคะทุกคนสามสิบสามวิโอเคสามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบจะลองดูนะคะอันนี้เป็น trick ที่แบบมันเก่าแล้วอะแต่ว่ามันก็เป็นการขโมยที่ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็ต้องรอปิดบ้านของเขาอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ body swap potion นะคะให้เขาล่อเขามาติดกับดักข้างนอกบ้านแล้วเราขโมยไปปุ๊บถ้าเขาไม่รีตัวแจ้งว่าเขาวิ่งไม่ทันสิบ เก้า แปด เจ็ดเอ้ยไอ้นี่อ่ะมันมีคนเข้ามา เอาอูดินดินดุนดุนก็ได้อูดินดินเอา โอ้โหไอ้นั่นมันแฝงตัวเข้ามาปะโถเออเอาไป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 อะ โอ้โหแล้วแจงทำเจ้าของบ้านเขาติดกับดักอยู่ตั้งนานโอ้ แล้วไอ้นั่นมันก็มาฟันแจงทำไมมันถึงไม่ขอบคุณเราบ้างหืมมันเป็นอะไรกันหรอเนี่ยมันก็ขโมยกันไม่ได้หรอกดูดิสภาพ แต่มันมีคนเอาหลามไปได้แล้วนะ คือมีคนอะขโมยฉลามไปได้แล้วทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้แจงสวอปสเวปสวาปเขาออกมาจากบ้านนะคะเขาติดกับดักปุ๊บแล้วแทนที่เราจะขโมยได้มีคนตีเราซะงั้น โอ้โหไม่มีแบบขอบคงขอบคุณใดๆทั้งสิ้นแถมมาตีเราอีกต่างหากขโมยก็ไม่ได้อีกนะเขาเสียฉลามไปแล้วเพราะว่าแบบแจงทำเมื่อกี้นะคะโอ้ตรงนี้แบบ ไม่น่าอยู่เลยปะเปลี่ยนมาค่ะทุกคน แจงจะวางกับดักไว้ตรงนี้สวึงแล้วก็จะหายตัวไว้
ที่
สแวง
วางป้อมปืนปะ
ใช่ใช่ตรงข้ามบ้านแจงเลย เออตรงต้นทางครับบ้านต้นทางเราต้องได้สักตัวแหละว่าวันนี้แจงอยากได้ตัวบนนี่เป็นรถก๊อตเห็นปะตัวรถไฟ
งั้นต้อง
เนื่องจากว่าในสมุดเราเนี่ยอืมรู้สึกว่าตัวรถไฟนั้นมันมีแล้ว <laughs> แต่จะเอาแจงอยู่ข้างบ้านอยู่ตรงกับดักอีกประมาณหกสิบวิ
พี่แจงอยู่ไหน งั้นพี่แจงออกมาเลยเขาจับอยู่เขาจับมันอยู่เจ็ด
ใช่หรอ
หก
ไม่พี่รันจับต่อพี่รันต้องจับต่อแจงยังไม่ได้เข้าไปแจงยังไม่ได้เข้าไป
ห้า สี่ สาม
มีคนเข้ามาเยอะมีคนเข้ามาเยอะ
สอง หนึ่ง
จับต่อได้ปะ
อุ้ยมันกลับไป มันกลับไปนะมันกลับไปนะ เฮ้ยพี่แจงเตเต้ที่ซาฮูมันออกมา
ใช่หรอพี่รันไปแย่งก่อนพี่รันไปแย่งก่อน
เออ วิ่งไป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  ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้
โอ้ยพี่รันโดนแจง
โทษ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 กำลังวิ่งไปอยู่ อย่าอย่าเดินฝั่งเนี้ย อันนี้ใครกด
แจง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 กดแจงกดอยู่แจงกดอยู่
โดนใครไม่โดนพี่แจงนะ
ไม่โดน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  แจงกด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 อันนี้มันกดมันกด
โอเค
โอ้ยแจงโดน
โอเควิ่งว่าเขาอยู่
พี่รันพี่รันต้องไปเอา
วิ่งไปบ้านเขาวิ่งไปบ้านเขาไปเอาไหน
โอเคโอเคโอเค โอเคงั้นพี่รัน ยุงอะไรมันเป็นอะไรอันนี้ของแจงของแจงให้ไปไปบ้านแจง
โอเค เอาดิเอาดิ กดกดกดไปกดไปกดไปพี่แจงกดไป กดอีกรอบนึง ฮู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 อุ้ยโดนเขา
มาดิมา ของข้าขยะแตะของข้าขยะแตะมันจะเข้าบ้านแจงแล้ว
แม่งปัก ปักรถไอ้ปัก ปักไอ้นี่ปักไอ้นี่ ไอ้เครื่องปักเครื่องปักเครื่อง ไหว
มาเข้าบ้านไปเลยว้าว เย้เราแย่งได้ค่ะทุกคน อ๋อยังชั่วหน่อยอย่างน้อยเราก็ได้วิมีคนอยากได้ของเราด้วยอยากได้เตเต้เต้ซาฮูเหรอ เราซื้อมาจะเอาไปได้ยังไงเดี๋ยวเราซื้อมา มาออกมา ออกมา จะไปไหนก็ไป
เดี๋ยวเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งวิเอ้ยสิบวิเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกนะ
โอเค บ้านตรงข้ามแดงเหรอ
ใช่
แป๊บนึง ไอเต้เต้เต้ซาฮูเนี่ยรู้สึกว่าจะเดือด แจงว่านะ ไหนๆเขาก็อยากได้กันแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะไม่สนใจเลยทางนั้นเราจะขาย อยากได้มากปะ เอาไปดิ <laughs> เต้เต้เต้ซาฮู เดี๋ยวเขาทำอะไรกันน่ะ อ๋อเขาจะ
เฮ้ย
เองวิ่งไป เองวิ่งไป ผู้หญิง ผู้หญิงได้ ผู้หญิง ผู้หญิงได้ ผู้หญิงได้ เราช่วย เราช่วย เออ <laughs> มีอะไรเปล่า แจงช่วยผู้หญิงคนนึงขโมยของพี่รัน
จัดไป
เฮ้ยดูเหมือนจะแค้นนะดูดูเหมือนจะแค้น
ได้พันธมิตร
ดูเหมือนจะแค้น <laughs> อุ้ย
อะไรอะ
วัวเต็มบ้านเลย วัวเต็มบ้านเลย โอ้โหบ้านหลังนี้น่าจะโหด
แล้วมี secret หลายตัวเลยอะ
โอ้โห
แล้วบ้านพี่แจงอยู่ตรงอ่ะ
ขอตัวหนึ่งได้ไหมอุ้ยแล้ว
พี่แจงแค่วางตรงนี้
แล้ว
ไม่วาง
ไม่รู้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 แต่บ้านข้างๆมันมีเก้าอี้ฟ้าพี่รัน
วางเครื่อง
แต่บ้านแจงอะอยู่ไกลอะดิ เดี๋ยวนะ
บ้านบ้านข้างๆเก้าอี้ฟ้า
เดี๋ยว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  เหมือนแจงโดนอะไรยิงสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
ได้ยินเสียงปะ จิ้วจิ้วจิ้วอะ
ได้ยิน
เราเอาอีกแล้วเหรอ เราเจอ เราเจอ เราเจอของปริศนาอีกแล้วเหรอ ไม่ไอเสียงจิ้วจิ้วได้ยินปะ
ได้ยิน
จากไหน
กำลังหาอยู่ว่าคืออะไรลองซื้อไปยิงก่อน
พี่รัน ไม่ใช่แล้ววันเนี้ย ดูดิ
เฮ้ยมันยิงถี่แต่มันยิงไม่ทะลุ
แต่คนนี้ยิงทะลุนะ
โปพี่แจงกระโดดสูงนี่โปโปโป
ฮะ ใช่เหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่โปมันวิ่งไวมาก
โพอีกแล้ว ทำไมเราเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
เจอสคริปต์รัวๆเลย
เออ โปรจริง
เนี่ยมาเห็นปะเห็นไหมเขาเขายิงเห็นปะไม่เป็นไรเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย โอ้ยปวดหัว
สมละที่มันมีหลายอย่าง
ก็ว่าอยู่ว่าเขามี secret แต่เขาดูไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ ก็ว่าแล้ว
โทปี้อะไรโทโทปี้โทปี้เนี่ยมียัง
ท็อปปี้ท็อปป้าท็อปป้าทิปป้าใช่ปะหัวปลายังไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่โทปโทปี้โทปี้อ่ะโทปโทปี้โทปี้อ่ะ
ยังยังยัง ตอนนี้ mythic ก็ยังไม่มีเหมือนกันเลย
แล้วก็มีหัวปลาด้วยเนี่ย
ฮะ ไอหัวปลายังอยากได้ยังไม่มี
เนี่ยมาดิเบสลอตก็อตเลยเนี่ย
เออ เนี่ยแหละ มันก็น่ามวยหน่อยว่ะ
มา
อ้าว
ทันไหม
ไม่ทันครับเพิ่งเข้ามาเลย
โอเค
เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยหายเลย นั่นน่ะพี่ลาล่าไอไอชุดดำไอที่มันมือตบแดงอะชุดดำมือตกแดงอะตัวดีเลยนั่นน่ะพี่ลันสแวปมาสแวปเข้าบ้านมันนะ
มาแล้ว
ว้าวเขาออกเขาออกพี่รันพี่รันช่วยด้วยพี่รันช่วยด้วยอุ้ยน้องอูฐน้องอูฐตัวใหม่ว้าวว้าวว้าวอุ้ยน้องอูฐ
กันกันอยู่กันอยู่กันอยู่
mythic ท็อปโทบี้โทบี้น่ารักจังเลยอะเป็นอูฐแบบว่ามีเอ่อแคคตัสด้วยอะถ้าอย่างนั้นนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเราเพิ่งขโมยคนอื่นเขามานะคะเราจะ grab ตัวนี้เพื่อขึ้นไปไว้ข้างบนเลยแล้วกันคนอื่นเขาจะได้ขโมยของเรายากๆหน่อย
เอางี้ก่อน
ยังไงฮะ
ช่วยเขาก่อนเบลอตก็อตหัวปลาอยู่ตรงข้ามบ้านเขาเลย
ช่วยอะไรเหรอ
มาปลดให้หน่อยแล้วกันร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค ได้
มา
อยู่ตรงข้ามบ้านพี่รันใช่ไหม
ใช่ก็คือข้างๆบ้านพี่แจงก็ตรงข้ามเลย
โอเคเห็นละ
พร้อมยังสาม
แป๊บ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 แจงกำลังขึ้นไป
อยู่ชั้นแรก
โอเค พร้อมนะสามสองหนึ่งหยิบมาไป
ฟูฟูฟูโอ้โห
อุ้ยโอ้โหไม่ทันพี่รันไวมาก ไวจริงคนนั้นน่ะ
เข้าใจอยู่มันหายตัวอยู่
โอ้เอาออกเลย <laughs> โอ้ยวันนี้เราจะขโมยได้ไหมเนาะอุ้ย แต่บ้านข้างๆนี้อุ้ยของดีนะเนี่ย โอ
เราข้โมยได้อยู่แล
อยาก้ได้เป็นแกงกาเซลินี่ตูเรล่า
ว เฮ้ยพี่แจง
ฮะ
บ้านหลังนี้มีไอ้ปลาปลาเนี่ยปลาโลมาสามตัว
เฮ้ยแต่แจงอยากได้ไอเนี้ยแจงอยากได้ส้มอ่ะยีราฟส้มแจงไม่เคยได้เลยอ่ะโบ๊ะ
แต่มันเป็นสีส้มด้วยนะ
พี่รันไปเอาข้างบนเดี๋ยวแจงเอาข้างล่างเอง
โอเคมันกำลังยิงเขาอยู่เครื่องอะอ่ะ กำลังขโมย ปึ๊บ
เราขโมยเหมือนกัน
วิ่งมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ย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  ไม่นะไม่นะไม่นะขอขออันนี้ว้าวว้าวได้แล้วยีราฟยีราฟส้ม
วิ่งไป วิ่งไปพี่แจงปลดบ้านก่อนปลดบ้านก่อนปลดบ้าน
โอเคโอเคโอเคพี่รันมาพี่รันมาพี่รันมา
ปลดบ้าน ปลดบ้าน
ปลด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 แล้วปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วเข้ามาเข้ามาเออเออ
โอ้ แล้วเขาจะวิ่งไปนะ
แป๊บนึงแจงไอ้นี้ให้เดี๋ยวแจงลากให้แจงลากให้เฮ้ยมันหายตัวยายายาพี่รันยามันหายตัวพี่รันยา
เอ้ยต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
พี่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อยู่อยู่กลางไว้อยู่กลางไว้สี่สิบวินะบ้านพี่แจงสี่สิบวิเอ้ยนี่นี่ฝั่งขวาฝั่งขวาพี่แจงฝั่งขวา แล้วเขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปจ
โอเคโอัเคไปเลยพี่รันไปเลยพี่รันไปเลยพี่รันไปเลยมันฆ่าตัวตายมันฆ่าตัวตาย
งหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ วู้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 
มันฆ่าตัวตายวู้ วู้
คอร์คอมโบ
โหโคตรดีอ่ะรอบนี้ดีจัดบอกเลยว่าโคตรโหดมาดิจะเอาอ่ะจะเอาคืนเหรอหืหืแล้วมันก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แจงได้ตัวนี้แทงการเซลี่ตรูลาล่านะคะเป็นยีราฟผสมกับส้มมันเท่มากเลยทุกคนดูทำท่าดิเฮ้ออืมเป็นยีราฟหนวดซะด้วยเท่มากดีใจเวอร์เป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่รันเอามารู้สึกว่าจะเป็นน้องฉลามใช่ไหมฉลามจิ๋ว
แล้วปลาโคตรแรงดูดิ ใช่แต่เป็นแบบลาวาไง
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นเมื่อกี้แผนของเราสองคนนะคะก็คือพี่รันเอาบนแจงเอาข้างล่างนะคะทุกคนเราก็เลยได้มาคนละตัวเลยนะคะเหมือนเขาไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ใช
อันนี้ก็คือ Los Ocalitos นะคะเป็น
่
Brainrot God ตัวนี้เนี่ยติดสถานะลาวาด้วยนะคะไม่ได้ติดแค่ลาวาอย่างเดียวนะติดครีบฉลามข้างหลังด้วยน้องน่ารักมากตัวสีส้มขโมย brainrot แบบตัวสีส้มทั้งนั้นเลยป้าพี่รันเดี๋ยวเราเอาอีกสักหน่อยดีกว่า
จัดไป
ก่อนไป เฮ้ยพี่รันพี่รันตัวนี้มีตัวทองตัวนี้มีตัวทองโบโบเบดตัวทองตัวทองนี่โอ้
ไหนนะ
อุ้ยมันมีคนจะเอาไอ้แฟนทอมเพลย์จะเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาปลดเดี๋ยวเขาปลดเดี๋ยวเขาปลด
เฮ้ยไม่ได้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 มันสิบสิบเอ็ดวิพี่รันสิบเอ็ดวิพี่รันเตรียมตีมันพี่รันเตรียมตีเดี๋ยวมันจะมีคนวิ่งออกมาก่อน พี่รันเตรียมตีเดี๋ยวแจงเข้าไปเอา
ได้ได้
โอเคแจงหยิบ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 ได้แล้วหยิบมาแล้วเอา
เอาเอา
แจงหยิบพี่รันพี่รันเอาพี่รันเอา
สวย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 เอาเอา
หยิบไปพี่รันเอาไปเอาไปเอาไป
ปึ๊บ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 เฮ้ยแล้วมันมีคนมายุ่ง
เฮ้ยมันมีคนเอาไปแล้วพี่รันมันมีคนเอาไปแล้ว
มันคือเจ้าของบ้าน
โอเคมันเอาไปเก็บข้างบน
แล้วเขาไปไง แล้วเขาไปแล้วเขาไปพี่แจงได้ปลดปลดบ้านหน่อยพี่แจงปลดบ้านพี่แจงต้องปลดบ้านพี่แจงต้องปลดบ้าน
พี่รันเข้าบ้านแจงพี่รันเข้าบ้านแจงแป๊บนึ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 งปลดแล้ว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 เข้ามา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 
พี่ไปปลดบ้าน
อุ้ยปลดไม่ได้ปลดไม่ได้ปลดเลยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้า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 
ไปขึ้นไปชั้นสอง ปลดยัง เฮ้ยขึ้นชั้นสองไปแล้ว วู้วู้วู้พี่แจงเคลียร์หน้าบ้านเคลียร์หน้าบ้านก่อนพี่แจงอีก
เคลียร์แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงสิบวิสิบวิ
เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง หนึ่งเหยียบเหยียบสวย พี่แจงมาข้างบนสวยแล้วเขาเดินออกเขาเดินอ้อมเขาเดินอ้อมมันตามเขาไม่ทันมันตามเขาไม่ทันเราได้แล้ว
ว้าวว้าวในที่สุดเราก็ได้ปลาน้อย เฮ้ยจะว่าใช้ได้นะแผนเอาแผนแบบขังบ้านอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
วู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
สุดยอดพี่ลานสุดยอด แผนขังเพื่อนไปในบ้านทำไมหยอมจะเอาใช่เปล่า
อยากได้ละจอ
อะไรคือเพื่อนเขาเยอะมากนะทุกคนคือเขามีเพื่อนแบบสองคนน่ะคือในสิ่งที่มันเป็นก็คือพี่รันน่ะขโมยของบ้านเขามาใช่ปะพี่รันวิ่งขึ้นมานี่ปุ๊บเห็นเขาวิ่งตามมาพี่รันขึ้นชั้นสามแล้วแจงล็อกบ้านพอดีแล้วพอแจงล็อกบ้านปุ๊บทำให้เขาอะเข้ามาได้นะคะแต่ว่าเขาอะไปโซนอื่นๆของบ้านไม่ได้แล้วพอเขาพยายามที่จะแบบกระโดดขึ้นมาที่ชั้นสามปุ๊บเขาโดดเข้าไปได้พี่รันโดดลงพอโดดลงเสร็จปุ๊บเขาลงมาไม่ได้เขาก็เลยยืนงงอยู่บนชั้นสามนะคะแล้วพี่รันก็ออกมาแล้วก็เอาของใส่บ้านจบเลยค่ะแค่นี้เองเราก็ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คือน้องปลานั่นเองค่ะทิปปี้ทรอปปี้ท็อปป้าทิปป้าว้าว
โว้โว้โว้
เป็นตัวทิปปี้ท็อปปี้ท็อปป้าทิปป้าตัวแรกของแจงเหมือนกันนะตัวนี้เป็นระดับ Brainrot God นะคะแต่ว่าก็เป็นตัวที่หายากมากๆเหมือนกันนะราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ เอ็ม หรือว่าสามสิบล้านนะคะซึ่งเขาจะทำเงินให้เราได้เนี่ย สองร้อยสิบแปด เค ต่อวินาทีนั่นก็คือ สองแสน กว่าๆนะคะอุ้ยตัวนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ อู้ย secret
ปึ๊บบินวอล์กหายตัวอย่าลืมตั้งป้อมปืน ข้างบนดาดฟ้าเลยเหรอ
ใช่ อยู่ดาดฟ้าเลยเอาตัวไหนดีนะอุ๊ยทำไมโดนปืนยิงอ่ะอ๋อปืนมันอยู่ชั้นล่างจะอยู่ชั้นบน
ยากนิดนึงวะ
ชั้นสองพี่รันตีปืนให้หน่อย
ได้ได้ได้ดูชื่อเจ้าของบ้านก่อนเจ้าของบ้านไม่อยู่แถวบ้านนะ คิดว่าน่าจะวินวอล์กอยู่นะ
ยืนเนียนจะยืนเนียน <laughs> ยืนเนียน อย่าอย่ามองเราอย่างนั้นไอ้หนุ่ม จะยืนเนียนมากจะยืนเนียนมาก พี่รันแกล้งขโมยชั้นสองพี่รันแกล้งขโมยชั้นสองไม่ต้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 องแกล้งขโมยชั้นสองไปแกล้งขโมยชั้นสอง
พร้อมยัง แล้วเขาจะปลดนะ
ไม่ไม่ต้องปลดไม่ต้องปลดแจงอยู่ชั้นบนสุดเลยแกล้งขโมยชั้นสองไป เออให้เขาไม่รู้ตัวว่าเราขโมยของเขาแล้ว พยายามตีปืนด้วยนะแต่ปืนมันยิงแจง อ้าว <laughs> โคตรตลกอะ เห็นได้ไงอะ ขอเหอะอันเนี้ยขอได้ปะ ค้าเข็ดค้าคูดคูดเนี่ยยังถืออยู่ ทำไงก็ได้ให้มันออกไปอะพี่รัน <laughs> ชอบกดออกดีนักมันตีแจงอีกแล้วโอ้ยมันโดนมันยิงโดนแจงอะ เอาเครื่องออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเครื่องออกก่อน
ได้ได้เดี๋ยว พี่แจงพี่แจงไอ้นี่เลยพี่แจงนี่เลย
โอ๊ย
เขาเขาล็อกมาแล้ว
<laughs> พี่รันล็อกไว้พี่รันล็อกไว้ ปิ้วเอ้า
เอ้า
แล้วพี่รันตีแจงทำไมล่ะ
กำลังไปกำลังขโมยให้
ไปแต่แจงเอาแมงมุมเองเดี๋ยวแจงเอาแมงมุม
ปลดลงมาปลดลงมาปลดลงมาเดี๋ยวลงไปพร้อมกันเดี๋ยวลงไปพร้อมกัน
โอเคแจงออกแล้วแจงออกแล้วไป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 
สาม สองหนึ่งไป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 
วู้ ไปเว้ยเอากลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้านเฮ้ยจะเป็น secret ตัวแรกของเราหรือเปล่า
ตัวตัวมันตามเขามันตามเขา
secret ตัวแรกของแจงว้า
เฮ้ ยมัน
ววู้ฮู้
ตัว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 
เฮ้ย secret ตัวแรกของแจงในชีวิตนี้แจงไม่เคยได้ secret แจงไม่เคยได้ครั้งนี้ครั้งแรกเลย
แล้วมันตามเขาอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มันตามเขาไม่ตามพี่แจงอ่ะ
ว้าว จริงๆแจงก็อยากได้คาเข็ดคาคูดคูดนะแต่ว่าได้ไอ้น้องลิงแมงมุมมาก็ดีชิมปานซีนี่สไปเดอร์ลินี่อุ้ยตัวแรกเลยทุกคนน้ำตาจะไหลในที่สุดเราก็ได้แล้ว
ก็เจ๋ งก็เจ๋ง
แกร็บเลยเดี๋ยวเอาไปข้างบน
ในที่สุดเราก็ ขโมย secret กับเขาได้สักที
ใช่แล้วไอ้คนนั้นน่ะมันขโมยเป็นนะมันเอาอูดินดินดินดุนไปอ่ะไม่งั้นโอ้โหเขาได้อานิสงส์จากเราด้วยนะพี่รัน
ไม่มัน มันไม่ถึงข้างบนไงคนนั้นอ่ะ
<laughs> แต่ได้อูดินดินดินดุนไปก็พอแล้ว โอเคแล้วแล้วดูดิ
ไม่ไม่ไม่ได้ด้วยไม่ไม่ได้ด้วยใช
ใช่หรอ แล้วดูเขาออกไปเลยอะดูดีคนนั้นอะและในที่สุดนะคะมันก็เป็นครั้งแรกที่เรารอมันเนิ่นนานทุกคนจำได้ไหมที่แจงเคยบอกว่าแจงจะพยายามขโมย
่
secret มาให้ได้สักตัวหนึ่งนะคะซึ่งในชีวิตแจงสาบานได้เลยว่าตัวแจงเองนั้นยังไม่เคยขโมย secret ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวและรอบนี้นะคะเราก็ได้มันมาสมใจแล้วค่ะกับชิมแปนซีนี่สไปเดอรินี่นะคะตัวนี้เป็นระดับ secret ตัวแรกที่เราขโมยได้น้องเนี่ยจะราคาทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านหรือว่า หนึ่งร้อย เอ็ม นั่นเองนะคะแต่ว่าเขาจะทำเงินให้เราได้ หนึ่งจุดสาม เอ็ม หรือว่าหนึ่งล้านสามแสนต่อวินาทีนั่นเองค่ะวู้ฮู้ และในครั้งนี้นะคะ จุ๊บแจงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจุ๊บแจงด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลา Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ ส่วนใครที่อยากให้ Jubjang ขโมยตัวไหน หรือว่าทำอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วเดี๋ยวแจงจะมาทำให้ดูค่ะ ครั้งนี้ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว้า อุ๊ยลืมใส่หน้ากากอีกแล้ว ตอนแรกเปิดคลิปมาใส่หน้ากาก พอดีไปอัดเกมอื่นมานะคะ แล้วลืมใส่หน้ากาก อ่ะไม่เป็นไร โชว์หน้าสวยๆของเราไป เพราะว่าเรากับลิงเนี่ยยิ้มน่ารักเหมือนกันเลยเนาะลูกเนาะ ใช่ค่ะแม่ ดูแลผมดีๆนะ อย่าให้ใครขโมยผมไปอีกล่ะ จะบอกว่าลิงตัวนี้ติดสถานะด้วยนะทุกคน ลดเกินอ่ะคุณน้า